สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน เคยไหมที่เรามีความฝันเล็กๆอยู่ในใจ
บางคนฝันอยากเป็นนักเขียน บางคนฝันอยากเป็นนักกีฬาของโรงเรียน บางคนฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ สายวาด และสายรีวิว
และบางฝันก็อาจยังไม่มีใครรู้ เพราะเราไม่กล้าบอกใคร แต่รู้ไหมคะว่าความฝันเล็กๆนี่แหละ คือพลังชีวิตที่ผลักให้เราตื่นขึ้นมา คือแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากได้ลอง ได้เรียน ได้เติบโต เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความฝันเราหลุดมือ
ไม่ว่าใครจะมองว่าเล็ก ไม่ว่าเราจะเริ่มจากศูนย์แค่เรากอดมันไว้แน่นๆ
ขอเพียงอย่าทิ้งฝันและอย่าทิ้งตัวเอง เพราะเมื่อเรากอดฝัน และฝันจะกอดเรากลับ และมันจะจุดแสงเล็กๆ ที่สองทางชีวิตของเราเสมอ ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนมาร่วมค้นหาความฝันของตัวเองและเดินไปด้วยกันนะคะ Light up your life กอดฝันจุดพลังชีวิต